ในการมาเรียกร้องสิทธิ์ในครั้งนี้นะคะจากกรมแรงงานสวัสดิการเขตพื้นที่ห้าเดินมาปรึกษาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ให้ให้ความร่วมมือแบบดีมาก คืออยากรู้เรื่องอะไรเขาก็จะให้คำปรึกษาตลอดสอบถามอะไรเขาก็จะชี้แนะผลที่ได้รับออกมามันมันมันดีมากๆค่ะคือเอ่อ เวลาเรา มีความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับพวกบริษัท เอ่อโดนบริษัท เลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมเราเราเดินเข้ามาที่เนี่ยทางที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนเขาเขาเต็มใจช่วย ฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเขาก็ตามเรื่องตามจี้กับบริษัทให้มีความรอบคอบละเอียดในการสอบถามข้อมูลทุกอย่างคือแบบเขาเขาช่วยเหลือได้ดีมากแล้วผลที่ออกมาคือเราโอเคเรา เราสบายใจที่ที่ได้เดินเข้ามาที่กรมสวัสดิการแรงงานค่ะ